เล่นสไลเดอร์ไหม เป้พี่สอนให้ให้มันสไลเดอร์ไหมพี่สอนให้เอาเอาไว้เอาไว้พี่พี่เอาไว้เขาพี่เอาเขาไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วพี่เอามือผลักเขา เก่งมากแต่มือตัวเองหน่อย แต่มือตัวเองหน่อยค่ะพี่ตบมือตัวเองหน่อยก่อน ตบมือตบมือ ตบมือตบมือ ใส่มันเข้าไปแล้วก็ผลักมันลงไป ไม่ใช่ไม่เออใช่ใช่โอเคโอเค เอาไปผลักมันลงไปเลย ตอนนี้ลองใส่เองสิ ไปเลยผลักมัน
โอ้เก่ง
ป้าป้าน้องทำให้มันสไลเดอร์ได้แล้วอ่ะ
เพราะว่าพี่สอนไงขอบคุณนะคะพี่
ป้าป้าดูนี่นะ
พี่คะขอบคุณนะยิ้มหวานให้แม่หน่อย
ป้าป้าดูนี่ป้าเป้ถือ ให้เขาสไลด์ลงไปเลย
พี่สาวยิ้มหวาน
ป้าป้าดูป้าป้าดูน้องสไลด์มันได้แล้ว
พี่สาวยิ้มหวานให้แม่หน่อย เก่งมากเลย
นี่ป้าเป้ทำให้ป้าป้าดูป้าเป้ทำให้ป้าดูป้าเป้ทำให้ป้าดู
พี่เปา ยิ้มหวานให้ดูหน่อย
เป้เป้เป้ถือเองแล้วก็ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในช่องสไลเดอร์ไม่ใช่เป้ใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม โอเคใส่เลย ใส่ใส่ใช่ พักมา โอเคพักเลย เป้พี่ใส่ให้พักเลยเป้ใส่ พักพัก พัก
เออเก่ง
เก่งมาก คราวนี้เป็นคนใส่เองใช่ไหมโอเคพี่เอาไว้ใกล้ๆพี่เอาไว้ใกล้ๆโอเค ไม่ใช่ดูไม่ถูกค่ะ โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดนึงก็ได้ละ ให้คนมันสไลด์ลงไปเก่งมากทำแค่นี้ก็พอค่ะแม่
เขาอยากคิสพี่อีกเหรอ
อืม อ่ะอยากเอาเหรอคะใช่ไหมคะทำไมก่อนทำไม โอเคอ่ะ ทำไมก่อน ไม่ใช่ ขอขอ ขอไปขอ ขอที่ขอขอโอเค สไลด์มันลงไปเลย สไลด์มัน
เจ้ยิ้มหวานหน่อย